สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะที่เราจะมาอัดคลิปทางการแพทย์ให้ฟังกันนะครับโรคนี้นะครับโคลิกนะครับโคลิกนะครับก็มันจะเป็นกลุ่มอาการหนึ่งนะครับที่เด็กที่เขาเป็นกันเนี่ยครับเขาก็จะมีการร้องไห้นะครับโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับส่วนมากที่เกิดก็คือเกิดกับเด็กเล็กๆใช่ไหมครับเด็กทารกเด็กแบบเบาะนะครับซึ่งเจ้าโคลิกเนี่ยครับอาจจะเป็นกับเด็กบางคนนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเราก็พบเจอว่าก็เป็นกับเด็กหลายๆคนกันนะครับปกติแล้วเนี่ยครับเด็กเขาก็จะร้องไห้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตอนหิวใช่ไหมครับตอนตื่นตอนง่วงนะครับแต่ไอ้เจ้าโคลิกเนี่ยครับเด็กจะร้องหนักมากนะครับแล้วก็จะร้องในห้วงเวลาเดิมๆนะครับโดยเฉพาะเวลาเย็นและเวลาค่ำแล้วก็จะส่งร้องเสียงดังนะครับกระจองงองแงสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มี สาเหตุที่ชัดเจนนะครับแต่สาเหตุหรือปัจจัยต่างๆเนี่ยก็อย่างเช่นการหดเกร็งของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินอาหารอาจจะมีแก๊สหรือลมนะครับในกระเพาะอาหารเยอะไปเด็กอาจจะปวดท้องอาจจะโดนนะครับแสงไฟหรือเสียงต่างๆมากระตุ้นนะครับมารบกวนเด็กมากไปรวมถึงปัญหาสุขภาพของทารกครับอาจจะกรดไหลย้อนหูอักเสบหรือโรคติดต่อต่างๆนะครับเมื่อไหร่ล่ะครับที่ต้องไปพบแพทย์นะครับไอ้เจ้าโคลิกเนี่ยครับเด็กก็จะร้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่อาจจะร้องหนักแล้วก็นานกว่าปกตินะครับแต่ถ้ามีอาการดังนี้ร้องเสียงแหลมร้องหนักมากร้องแล้วกระสับกระส่ายอุ้มขึ้นมาแล้วเจ้าตัวทารกเนี่ยครับอ่อนปวกเปียกไม่ยอมกินนมอาเจียนเป็นของเหลวสีเขียวๆถ่ายอุจจาระเป็นเลือดมีไข้สูงครับมีอาการชักตัวเขียวตัวซีดกระหม่อมบุ๋มแล้วก็หายใจผิดปกตินะครับซึ่งอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นอาการอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าโรคโคลิกนั่นเองนะครับหลายๆคนก็อาจจะพบเจอนะครับสำหรับคนที่เจอเนาะมีเด็กอยู่ในบ้านเยอะแยะก็อาจจะเคยพบเจ้าอาการโคลิกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้เจ้าโคลิกเนี่ยครับอาจจะเกิดกับเด็กบางคนนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยก็เกิดกับเด็กหลายๆคนเพราะฉะนั้นถ้าพบว่าเด็กอ่อนนะครับเด็กทารกเนี่ยเขามีอาการร้องไห้ผิดปกติเขาเป็นอะไรทำไมร้องไห้หนักมากทำไมร้องนานจังทำไมร้องไห้เวลาเดิมๆซ้ำๆกลับไปกลับมาก็ให้เรารู้ซะว่านั่นคืออาการโคลิกนะครับก็จะเกิดกับเด็กอ่อนแต่สักช่วงหนึ่งเขาก็จะหายไปเองนั่นแหละครับไม่ต้องกังวลแต่ถ้ามีอาการข้างเคียงดังที่กล่าวมาก็ต้องพาลูกเนี่ยครับไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับอาจจะเกิดอันตรายกับเจ้าทารกได้นะครับ